ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ตีกระหน่ำ ‘ลุงป้อม’ เด็จพี่ร้องสอบโดดประชุมสภา ตีกระหน่ำ ‘ลุงป้อม’ เนี่ยเด็จพี่สบช่องร้อง ‘วันนอร์’ สอบจริยธรรมฐานโดดประชุมสภา ก็ต้องบอกว่าจริงๆเรื่องนี้นะครับมีการที่จะร้องไปนะครับอยากจะให้นับเด็ดพี่ไปตามอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของที่ว่าวันนี้นะครับสมาคมนักข่าวเนี่ยไปร้องของเรื่องจริยธรรมนะครับของนะครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยเรื่องถึงไหนแล้วไปถึงไหนแล้วร้องประธานสภาไปก็เงียบนะครับอยากจะให้ตามเรื่องนี้ด้วยอย่างที่ผมบอกว่าวันนี้ทุกคนสามารถใช้สิทธิ์ตามกฎหมายในการนี้ได้อย่างกับเรื่องนี้นะครับเรื่องที่ ‘ลุงป้อม’ ไม่เข้าประชุมสภาเนี่ยนะครับสภาเนี่ยสมควรจะจัดการหรือเปล่าสมควรจะดำเนินการเปล่าอันนี้ผมเห็นด้วยกับเด็ดพี่ครับในสิ่งที่ทำแล้วก็นะครับอย่างที่บอกว่าวันนี้สสบัญชีรายชื่อเนี่ยนะครับได้รับเงินนะครับเต็มแต่การปฏิบัติหน้าที่เนี่ยนะครับบอกได้เลยครับว่ามันไม่คุ้มค่าเงินเดือนเลยนะไม่คุ้มค่าเงินเดือนเลยนะครับแน่นอนครับว่าอ้างเรื่องกฎระเบียบอะไรก็แล้วแต่แต่คำถามคือคุณเป็นสสบัญชีรายชื่อแต่ไม่เข้าประชุมสภานะครับ เรียกว่านะครับบอกได้เลยครับว่า 99.99% นะครับ 100% เนี่ยคือ 99.99% นี่คือเขาไม่ได้เข้าประชุมสภาแล้วถามคำว่าแล้วคุณจะเป็นสสบัญชีรายชื่อเพื่ออะไรครับเด็ดพี่สบช่องเล่นงาน ‘ลุงป้อม’ นะครับนินจาโดดประชุมถึง 81.25% ยื่นร้องประธาน ‘วันนอร์’ สอบฟันจริยธรรมอ้างไม่ใช่การเมืองนะครับร้องนะครับดักทุกขั้วไม่เว้นเพื่อไทยแขวะไม่ต้องไม่เหมือนกับนักร้องบ้านป่านะครับแน่นอนเมื่อนะครับวันที่18กันยายน2567ที่รัฐสภานายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์อดีตโฆษกพรรคเพื่อไทย ยื่นหนังสือถึงนาย <coughs> วันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาผู้แทนราษฎรเพื่อขอให้ตรวจสอบการทำหน้าที่ของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณสสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐว่าได้ทำหน้าที่ตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญและข้อบังคับว่าด้วยประมวลจริยธรรมของสสหรือไม่นายพร้อมพงษ์กล่าวอ้างว่าพลเอกประวิตรไม่ได้มาลงมติ ประมาณ13ครั้งจากทั้งหมด16ครั้งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เท่ากับร้อยละ 81.25 ถ้าเป็นจริงถือว่าการทำหน้าที่ของสสน่าเป็นห่วงเพราะตามข้อบังคับว่าด้วยประมวลกฎหมายจริยธรรมของสภาผู้แทนราษฎรกำหนดไว้ว่าสสจะต้องอุทิศเวลามาประชุมและต้องไม่ขาดการประชุมโดยไม่จำเป็นเว้นแต่เจ็บป่วยหรือมีเหตุสุดวิสัยประกอบกับรัฐธรรมนูญมาตรา101วงเล็บ12สมาชิกภาพสสสิ้นสุดลงเมื่อขาดประชุมเกิน1ใน4ของจำนวนวันประชุมโดยไม่ได้รับอนุญาตจากประธานสภาถามว่าวันนี้พลเอกประวิตรในฐานะสสบัญชีรายชื่อมาทำหน้าที่ครบถ้วนตามที่ประชาชนร้องเรียนตนมาคำถามคือ นะครับ มีการลาหรือเปล่านะครับ ถ้ามีการลาแล้วประธานสภาให้ลาตลอดแบบนี้ คนที่ผิดคือประธานสภาใช่หรือไม่ ผมไม่ได้ร้องนะครับ เพียงแค่พลเอกประวิตรเพียงคนเดียว หากมีประชาชนร้องเรียนมาผมก็จะตรวจสอบเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านพรรครัฐบาลพรรคเพื่อไทยที่ตรวจสอบกัน ฉะนั้นขอให้สบายใจ อย่างเช่น รัฐบาลของนายเศรษฐาทวีสินอดีตนายกรัฐมนตรีเรื่องบริษัท NT ซึ่งเป็นบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติ ที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของนายประเสริฐจันทร์รวงทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมที่มีคนร้องว่ามีการฮั้วประมูลโครงการคลาวด์ของกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งตอนนี้ได้ชะลอโครงการอยู่ ผมไม่ร้องเหมือนกับนักร้องบ้านป่า ผมร้องจริงนายพร้อมพงษ์กล่าว เมื่อถามว่าหากประชาชนไม่ร้องเรียนสสคนอื่นก็จะไม่ยื่นเรื่องตรวจสอบใช่หรือไม่นายพร้อมพงษ์กล่าวว่าหากเขาไม่ร้องมาหรือที่เรียกว่าเหตุไม่ปรากฏไม่มีผู้ร้องเราก็ไม่ดำเนินการ เมื่อถามต่อว่าในช่วงหลังมีการร้องเรียนหลายครั้งถือเป็นการหวังผลทางการเมืองหรือไม่นายพร้อมพงษ์กล่าวว่าไม่ได้หวังผลทางการเมืองแต่เพื่อประโยชน์ของสาธารณะเช่นเรื่องคลิปเสียงตนไม่ได้ไปอัดถามว่าใครจะอัดได้ถ้าไม่ใช่คนใกล้ชิดอันนี้ก็เป็นข้อมูลของคุณนะพร้อมพงษ์ก็อย่างที่บอกนะครับว่าคุณพร้อมพงษ์ก็มีสิทธิ์ที่จะไปร้องแต่ถ้าเขาฟ้องคุณพร้อมพงษ์ก็อย่ามาอวดโอยแค่นั้นเองก็สู้กันไปตามกฎหมายครับในเมื่อคุณจะเดินทางนี้อยู่แล้วนะครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ